สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลชุดใหม่ของเรานะคะ วันนี้เราจะมาดำดิ่งไปกับเรื่องราวของพยัคฆ์ไกรสรค่ะ เป็นสัตว์ในตำนานที่น่าทึ่งมากจากป่าหิมพานต์ซึ่งป่าหิมพานต์นี่คือป่าในจินตนาการตามความเชื่อโบราณเนาะข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยชี้ว่าสัตว์ชนิดนี้แบบว่าเป็นการผสมผสานที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ คือมีหัวเป็นเสือ แต่ว่าลำตัวกลับเป็นสิงห์ค่ะ โห แค่ฟังรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่แล้วนะคะเนี่ย
ใช่ครับ เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมากเลยของการสร้างสรรค์สิ่งมีชีวิตในตำนาน ซึ่งจริงๆ แนวคิดเรื่องสัตว์ผสมแบบนี้เนี่ยก็ปรากฏอยู่ในหลายวัฒนธรรมทั่วโลกเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ที่นี่ การเจาะลึกของเราครั้งนี้ก็คือมาทำความเข้าใจเจ้าพยัคฆ์ไกรสรให้มากขึ้น จากข้อมูลที่เรามีอยู่ตรงหน้านี้แหละครับ
ค่ะ ข้อมูลแรกที่แบบว่าสะดุดตาเลยนะคะ ก็คือลักษณะทางกายภาพที่บอกว่า หัวเป็นเสือโคร่งลำตัวเป็นสิงโต พอผสมกันแบบนี้ ก็นึกถึงพลังอำนาจ ความดุร้ายของเสือ รวมกับความสง่างามน่าเกรงขามของสิงโตนะคะ มันชวนให้นึกไปถึงสัตว์ลูกผสมที่มีอยู่จริงในโลกเราเหมือนกันอย่างไลเกอร์ หรือว่าไทกอนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่นะครับ การเปรียบเทียบกับไลเกอร์หรือไทกอนก็ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้นในข้อมูลชุดนี้ก็คือว่า ป่าหิมพานต์เนี่ยไม่ได้มีแค่พยัคฆ์ไกรสรเท่านั้น ข้อมูลยังระบุถึงสัตว์ผสมประเภทอื่น ๆ อีกด้วย อย่างเช่น ไกรสรจำแลง
อ๋อ ไกรสรจำแลง
ครับ ที่ผสมกับมังกร กลายเป็นหัวมังกรตัวสิงห์
โอ้หัวมังกรตัวสิง
<laughs> หรือว่าจะเป็นไกรสรปักษาที่มีหัวเป็นนก ตัวเป็นสิงห์
หัวนกตัวสิงก็มีเหรอคะ
ครับผม แสดงให้เห็นถึงจักรวาลของสิ่งมีชีวิตในจินตนาการที่แบบว่าซับซ้อนแล้วก็หลากหลายมากๆเลยในป่าหิมพานต์เนี่ย
ค่ะค่ะเข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ได้มีแค่แบบเดียวเนาะ ทีนี้นอกจากการผสมผสานเรื่องรูปลักษณ์แล้วเนี่ย ข้อมูลยังชี้ไปถึงบทบาทในเชิงวัฒนธรรมด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่ามีการกล่าวถึงในวรรณกรรมแล้วก็ศิลปะไทยด้วย
ถูกต้องครับใช่เลย ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นเนี่ย การปรากฏตัวของพยัคฆ์ไกรสรแล้วก็สัตว์หิมพานต์อื่น ๆ ในงานศิลปะ วรรณกรรม ไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรมผาผนัง งานแกะสลัก หรือว่าในบทประพันธ์ต่างๆ คือมันสะท้อนให้เห็นถึงโลกทัศน์ ความเชื่อ แล้วก็จินตนาการของผู้คนในอดีต ที่มีต่อมิติอื่นนอกเหนือจากโลกมนุษย์เราเนี่ยแหละครับ
อ๋อค่ะ
พยัคฆ์ไกรสรเนี่ยมักจะถูกนำเสนอในฐานะสัญลักษณ์ของพลังอำนาจ บารมี หรือบางครั้งก็เป็นผู้พิทักษ์ที่น่าเกรงขามครับผม
โหฟังแบบนี้แล้ว การดำดิ่งของเราวันนี้ก็ได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะคะเนี่ย งั้นขอสรุปประเด็นสำคัญจากข้อมูลที่เราดูกันมานะคะ ก็คือ พยัคฆ์ไกรสรเนี่ยเป็นสัตว์ผสมในตำนานจากป่าหิมพานต์ลักษณะเด่นคือหัวเสือ ตัวสิงห์ซึ่งก็คล้ายๆกับสัตว์ลูกผสมในโลกจริงอย่างไลเกอร์หรือไทกอนที่เราคุ้นเคยกัน แต่ว่าในป่าหิมพานต์เองก็ยังมีสัตว์ผสมรูปแบบอื่นๆ อีกเพียบเลย ที่สะท้อนจินตนาการอันน่าทึ่งมากๆ และสัตว์เหล่านี้ก็มีบทบาทมีตัวตนปรากฏอยู่ในศิลปะวัฒนธรรมไทยด้วย
ใช่เลยครับ ครบถ้วนเลย และการสร้างสรรค์สัตว์ผสมที่ แบบว่ารวมเอาลักษณะเด่นของสัตว์ต่างๆ มารวมกันแบบนี้เนี่ยมันก็ชวนให้เรากลับมามองว่า นี่อาจจะเป็นวิธีที่มนุษย์เราใช้จินตนาการ เพื่อพยายามทำความเข้าใจ จัดระเบียบหรือแม้กระทั่งแสดงความเคารพต่อพลังอันหลากหลายของธรรมชาติรอบตัวก็ได้นะครับ
อ๋อ หมายถึงว่าการผสมลักษณะสัตว์ต่างๆ อาจจะเป็นการสะท้อนความพยายามของมนุษย์
ครับ ในการจับต้องหรืออธิบายพลังที่มองไม่เห็นเหล่านั้น ก็เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อไม่น้อยเลยนะครับ เรื่องนี้